สวัสดีครับ Le français de Chalermkiat Mina ในตอนนี้เป็นตอนที่แปดนะครับในเรื่องของเสียงนะครับ les sons นำมาจากหลักเกณฑ์การทับศัพท์ภาษาฝรั่งเศสนะครับของราชบัณฑิตยสถานนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรามาดูเสียง v นะครับซึ่งเป็นเสียงก้องแล้วก็เป็นเสียงที่ เอ่อเสียงเสียแทรกนะฮะ ในเสียง v นั้นในตำแหน่งพยัญชนะต้นนะครับเรารู้จักพยัญชนะต้นเราเรียกว่า la consonne นะแล้วก็เป็น initiale นะครับถ่ายทอดเป็นสัทอักษรก็คือ la consonne ครับแล้วก็ initiale อันนี้ก็คือพยัญชนะต้นนะฮะ ในตัวอักษรไทยเราจะเขียนด้วยวอแหวนนะครับรูปเขียนภาษาฝรั่งเศสก็เป็นตัว V นะครับตัวอย่างเช่น เราจะรู้จักคำว่า voiture นะครับก็คือที่แปลว่ารถยนต์นั่นเองนะฮะ ก็คือ voiture voiture รถยนต์ เวลาเราเขียนคำทับศัพท์นะฮะราชบัณฑิตท่านให้เขียนว่า voiture ใช้รอเรือกลันนะครับ อีกตัวหนึ่งนั้นในตำแหน่งของพยัญชนะต้นเหมือนกันนะครับที่เราจะเรียกว่า la consonne นะครับก็คือ la แล้วก็ consonne คำว่า consonne ก็คือเสียงพยัญชนะนะครับเสร็จแล้วก็ initiale ครับคือพยัญชนะต้นเนี่ยตัวอักษรเขียนด้วยวอแหวนนะฮะแต่ว่ารูปเขียนเราจะเป็นตัว W นะครับ ก็จะมีตัวอย่างของเราเช่น คำว่า wagon ครับ wagon เราก็จะสะกดหรือออกเสียงว่าเป็นวานะครับ ก็กง wagon เวลาเขียนทับศัพท์เนี่ยมันก็เขียน ง่ายๆก็คือวากงนะครับ ทีนี้ในตำแหน่งพยัญชนะกลางหรือพยัญชนะที่อยู่ระหว่างสระ หรือพยัญชนะที่อยู่ระหว่างพยางค์เนี่ย เราจะเรียกว่า la consonne médiale หรือ la consonne intervocalique นะครับก็คือ la แล้วก็ consonne la consonne ก็ médiale ครับ เราก็จะมีตัวอักษรไทยก็คือวอแหวนรูปเขียนก็คือ V นะครับมีขีดหน้าขีดหลังก็คืออยู่ระหว่างกลางพยางค์นั่นเอง ตัวอย่างของเรานั้น ท่านให้ตัวอย่างว่า sauvetage sauvetage แล้วก็จะออกเสียงว่า ออกเสียงว่า sauve นะฮะแล้วก็ tage sauvetage ครับ ส่วนคำทับศัพท์เนี่ย ก็เขียน เป็น sauve ครับวอแหวนกรันแล้วก็ตัวเต่าสระอาชอเชอนะครับ sauvetage อันนี้คือรูปแบบของเสียงเวอร์ ในตำแหน่งพยัญชนะสะกดนะครับ la consonne finale นะครับเราเรียกว่าพยัญชนะสะกดนั้นก็คือ la นะครับแล้วก็เป็น consonne finale นะฮะ la consonne finale นั้น ในตัวอักษรไทยท่านให้เขียนฟอฟันกับวอแหวนการันนะครับ รูปเขียนก็จะเป็นฝรั่งเศสเป็นลงท้ายด้วย V E ตัวอย่างนะครับ มีตัวอย่างอยู่สองตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนั้นก็จะมีคำว่า buff นะฮะ buff เวลาเขียนก็จะเขียนว่า buff นะครับ buff ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นทับศัพท์ก่อนนะครับ ทับศัพท์ก็บอใบไม้นะฮะสระอา ฟอฟันวอแหวนก็รันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนั้นเราจะยกตัวอย่างเช่น beef นะครับ เราก็จะได้ว่า beef คำทับศัพท์นั้น เราก็จะเขียนว่า ฟอวรอการันนะครับ ซึ่งตัวต่อไปก็คือในตำแหน่งพยัญชนะสะกดนะฮะ เราเรียกว่า la consonne finale ครับ ก็เหมือนเดิมพยัญชนะสะกด la consonne finale นะครับ ก็จะมี ละนะครับ แล้วก็ consonne finale นะฮะ la consonne finale นั้น ตัวอักษรไทยท่านสะกดด้วยฟอฟันวอแหวนการันเหมือนกัน แต่รูปเขียนเนี่ยจะมีสามตัวนะครับ มี V R E นะฮะก็คือตัวอย่างนะครับ เราอาจจะใช้คำกริยาก็คือ vivre นะครับ เราก็จะได้ว่า vivre นะ vivre ทีนี้เวลาเราเขียนทับศัพท์ภาษาไทยเนี่ย เราก็จะเขียนว่าวแหวนสระอี ฟอฟันนะครับวแหวนรอเรือการันนะครับ โดยที่อธิบายว่าถ้าพยัญชนะท้ายเป็นพยัญชนะควบคำว่าควบก็คือประกอบด้วย V R นี่นะ V R ครับ หรือจะถ้าเป็นรูปเขียนก็เป็น V R E เนี่ยพยัญชนะควบคือมีสองตัวนี้นะฮะเราก็จะให้ใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะฮะทัณฑฆาตที่ตัวสุดท้ายก็คือเครื่องหมายการันของเรานั่นเอง ที่ตัวสุดท้ายไม่ใส่ที่วอแหวนครับใส่ที่รอเรือการัน อันนี้คือเรื่องของเสียง v ของเราในวันนี้นะครับ